สวัสดีค่ะพ่อแม่พี่น้องเกษตรกรทุกท่านนะคะ ไม่ว่าจะทำนาทำไร่ทำสวนนะคะ วันนี้นะคะสายรุ้งเองก็มีข่าวดีๆมาแจ้งให้ทราบนะคะ ก็คือช่วงนี้นะคะเป็นหน้านานะคะ หรือว่าจะมีการทำเกษตรกรรมกันเกิดขึ้นก็คือทำนานั่นเองนะคะ ซึ่งตอนนี้นะคะทางกรมส่งเสริมการเกษตร หรือว่าที่เกษตรอำเภอต่างๆ ในจังหวัดต่างๆนะคะ ก็มีการแจ้งให้ชาวนาหรือว่าเกษตรกรไม่ว่าจะส่วนไหนนะคะ หรือว่าทำอะไรก็ตาม สามารถปรับปรุงทะเบียนเกษตรกรได้นะคะ และก็คนที่จะขอขึ้นทะเบียนเกษตรกรใหม่ก็สามารถทำได้ในช่วงนี้นะคะ เพราะว่าช่วงนี้ก็หน้านาแล้วนะคะสำหรับการปรับปรุงทะเบียนเกษตรกรรายเก่านะคะ ก็สามารถปรับเองได้ในเพียงแค่มีโทรศัพท์มือถือนะคะ ก็คือทำในแอปพลิเคชัน farmbook ที่เคยรู้จักกันมานั่นเอง แต่วันนี้นะคะจะมาแจ้งข่าวนะคะว่าสำหรับวันที่ สิบเจ็ด สิบแปด นะคะ farmbook มีปัญหานะคะ ก็คือน่าจะมีการปรับปรุงเกี่ยวกับแอปพลิเคชันของเขาหรือว่าคนใช้งานเยอะอะไรก็ไม่ก็แล้วแต่นะคะ ก็คือจะมาแจ้งว่าในสองวันนี้นะคะ ก็คือมีการงดชั่วคราวนะคะ ซึ่งจะมีการเปิดระบบอีกครั้งหนึ่งก็คือวันที่ สิบเก้า มิถุนายน สองพันห้าร้อยหกสิบหก นะคะ ซึ่งวันที่ สิบเก้า นั้นจะสามารถใช้งานได้ตามปกติ ก็สามารถเข้าไปปรับปรุงได้นะคะสำหรับการปรับปรุงนะคะ หรือว่าการขึ้นทะเบียนใหม่หรือยังไงก็น่าจะมีการคุ้นชินคุ้นเคยกันอยู่แล้วนะคะ แต่ว่าอย่างไรก็ตามบางคนอาจจะงงหรือว่าสับสนยังไง เดี๋ยวคลิปต่อไปนะคะ ก็จะมีการทำออกมาเป็นข้อๆให้ทราบนะคะทำตามได้ ส่วนคลิปนี้นะคะก็มาแจ้งเตือนนะคะ เรียกได้ว่ามาแจ้งเตือนก็แล้วกันนะคะ เพื่อที่จะในปี หกหก หรือว่า หกเจ็ด นะคะ รัฐบาลจะมีการช่วยเหลือต่างๆ เราก็มีสิทธิ์นะคะสำหรับการปรับปรุงของเราในครั้งนี้ก็คือปรับปรุงรายปีนั่นเองนะคะสำหรับสวนยางพาราก็จะมีอยู่สองนะคะ เพราะว่าสำหรับการยางแห่งประเทศไทยจะมีสมุดต่างหากนะคะ ไม่เกี่ยวกับสมุดเล่มสีเขียวของเกษตรกรเขาจะเป็นสมุดสีเหลืองนะคะ อันนี้อย่าเข้าใจผิดนะคะ ค่ะสำหรับคลิปนี้ก็มีข่าวมาแจ้งเพียงเท่านี้สั้นๆง่ายๆนะคะสำหรับคลิปนี้ก็ขอบคุณมากๆที่เข้ามารับชมและก็รับฟังค่ะ